สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะมายามปลานะครับ ที่ใส่แยงเอาไว้นะครับ ว้าว ตรงน้ำไหลนะครับ อยู่ที่นาของผมเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อึ๊บ
มาพี่น้องเบิ่งปลาครับ พี่
โอ้โห
หลายแห่ง
ว้าว โอ้ แป๊บเดียวเองไม่ได้หลายเนี่ย
ธรรมชาติครับธรรมชาติฝนลงปล่อยๆ
โอ้
ปลากันเลยเข่าครับ
อืม อ๋อ อืม ครับเอาเด้อครับ โอ้ยฝนก็ตกเสียงฝน อือหือ ฮอตโลบอ่ะ
หอดอยู่ สองโลกหรือมั้ง
โอ้โห โอ้ ปลาซิวปลาสร้อยครับพี่น้องปอด
ครับผม
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอากินปลาน้ำกันนะครับ พี่น้องหมานครับหมานหมานอยู่กับข้าวแมลงไหนแล้วครับ
หลายแห้งครับ
โอ้ นี่นะครับผม ใส่ตรงร่องน้ำไหลอยู่ทุ่งนาครับเล็กๆแต่ปลาเยอะมากครับวันนี้ ว้าว วันนี้นะครับ สวัสดีครับ